เราอยู่ในสถานีคิซารางิอันนี้คืออะไร
สมัยนี้แมวเนี่ยการที่เล่นกับแมวเนี่ย
คาเฟ่แมวอะ
มันต้องมีบ้างเลยนะ คาเฟ่แมวไง
คาเฟ่แมวคาเฟ่แมว
เชิญชวนให้คนเล่น เชิญชวนให้ไปเล่น
อ๋อ
บอกว่า
เออนี่ไง
คาคาเฟ่นี้คือแบบ
เนโกคาเฟ่
ไอ้เตาะควันฉุน
เฮ้ยวีทูเบอร์มา
เหม็นโอ้โห
นี
มาแล้วว่ะ
่
ปูดแมวกันแบบ
โรงโรงแรมทาคาซึกิอะ
Hotel ใช่เราอ่านจากภาษาอังกฤษไป
ใช่
ไอ้เหี้ยแสงมันสว่างมากเลยอะนี่มึงใส่กล้องส่องทางไกลอยู่เหรอกูอยาก
<chuckles>
อันนี้คือแปลใช่ไหมอันนี้คือแปล
รู้จริงๆเลย ไม่ไม่ไม่
The Sometime
อ่ามันมีเวลาว่างก่อนที่
แต่ sometime before
จะขึ้นรถไฟน่าจะพักสูบบุหรี่สักแป๊บหนึ่งอะนะ
อ๋อ สูบบุหรี่ไม่ได้ครับในรถไฟห้ามสูบแต่สูบด้านนอกได้
คอฉันต้องการบุหรี่มากเลยต้องไปหาอะไรดื่มนะ
เอาโซไมสโตไม
แล้วก็รู้สึกปวดขี้นิดนึงด้วยตอนนี้
ปวดท้องปวดท้องใจเย็นใจเย็น
เออปวดท้องพอฟิล์ม
ปวดท้องเออ
คงต้อง คงต้องไปปล่อยทิ้งซะหน่อยไม่อยากให้มันเป็นตอนขึ้นรถไฟอ่ะ
กลางลานเลยไหมล่ะ
<chuckles> นี่แหละ ตรงนี้เลย
โอ้ย
นั่นไงมีคนขี้เอาไว้อะมึงเห็นปะ
มีเวลา
คือถ้ามึง ถ้ามึงโดดลงมาแล้วรถไฟชนแล้วมึงไปต่างโลกมันจะเป็นการไปต่างโลกเยี่ยมมาก
ใช่ไหม
เอ้ยมันอาจจะเก่งกว่ารถบรรทุกก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่เออ ไม่ไม่แน่เดี๋ยวรถรถบรรทุกอาจจะวิ่งมา
<laughs>
เกิดใหม่ทั้งทีกลายไปขี้ที่ต่างโลกไปซะแล้วอะ
เออ
โอเคไปแล้ว
ประมาณนั้นนะ
รถไฟชนก็กลายเป็นกันสื่อทีนี้
เข้าห้องน้ำ
<chuckles>
เข้าห้องน้ำโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อเข้าไปได้อุ้ยเจ้าเข้าได้ก็เข้าไป
ไม่เข้าไม่เข้า
เฮ้ย
ดิ
ก็ได้ไม่เข้าไม่ปวดแล้วไม่
มึง
มันปวดท้องอยู
มึงปวดขี้
่
ไม่ไม่ปวดกูบอกว่าไม่ปวด
เออ แต่กูปวด
เนี่ยเขาบอกว่าห้องน้ำสำหรับผู้ใหญ่ที่พาเด็กเข้าไปด้วยมึงดูป้ายดิไอ้สัตว์มึงมีเด็กแล้วมึงเข้าไปอ่ะ
เออ
หืม
เขาบอกว่าห้องน้ำสำหรับผู้ใหญ่และเด็กทารกแต่ว่ามึงไม่มีเด็กนี่
อ๋อ ได้
ใช่
อาจจะขี่คอกูอยู่ก็ได้
เดี๋ยวต้องต้องมีฮานาฮานาโกะอยู่ในห้องน้ำนี้
โอเคไม่มีเงา
เฮ้ยเป็นผี
เชี่ยไม่มีเงาโอเคละ
เกมเกมค้าง
หมดรักมนุษย์ค้างคาวแล้วตอนนี้
เออ
กรุณาสามัคคีกัน
หุยไอ้สัตว์
ไม่ไม่ <chuckles> เขาบอกว่าทำ
กรุณาร่วมมือไอ้เหี้ย
รักษาความสะอาด รักษาความสะอาดไอ้เหี้ย
ขอความกรุณาไง
ไม่ก็ไงช่วยกันรักษาความสะอาดไงถูกไหม
อ่าเหมือนเดิมทำไมโถเยี่ยวญี่ปุ่นต้องเป็นแบบนี้วะ
เข้าใจ
ตามกูอะ
เพราะว่า
เฮ้ยนะเขาให้มึงเขาเอาไม้ถูพื้นไหมมึงช่วยรักษาความสะอาดอะไป
ปกติ เพราะว่าปกติเอเวอเร
เออวะ ไม่ถูกพื้นบักด้วย
เฮ้ยจะทะลุเฮ้ยที่เขาฉาบปูนไม้กับโถเขี้ยวนะ
สต์คนญี่ปุ่นจะยาวเด้อ
เฮ้ย
ห้องสุดท้ายอ่ะอันนี้คือแบบเหลืองๆคือเพราะมึงกดเข้าไปขี้อ่ะเพื่อน
อะไรอะเหลืองๆเนี่ย อ๋อมีคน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 
ไอ้ห้องมันล็อกแอร์ไม่มีคนอยู่
มีคนอยู่
ใช่คนเปล่า
ใช่เปล่า
ใช่คนเปล่าปีดูดิ
หึใช้ดิโอ้ย
ใช้ห้องน้ำ เข้าไปขี้ไปแต่ปวดขี้อยู่
แล้วแล้วเลือกยังไงเมาส์หายอะ
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นใช้อันนี้ก็ได้
ไม่ได้อะ
เลื่อนขึ้นไหน
ใช้
อ๋อ
ดับเบิลยู เอส ดี ได้ปะ
เออเดี๋ยวดูโอ้โหเสียห้องน้ำมึงนะ
ประตูยังไม่เปิดเลยแต่มีเสียงแล้ว
แฟลชแบ็กภาพตัดภาพตัดเข้ามาขี้เรียบร้อยแล้ว
เอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยทำไม
เออ
อ๋ออยู่ในห้องน้ำ
สว่าง
ยี่สกปรกที่ไหนไหนบอกรักษาความสะอาดไง เชื่อมตุ่มด้วย โอ๊ย
อ๋อไปขี้เสร็จแล้วที่ค่อยกดขี้
อุ้ย exit ทำไมต้องถามกูไอ้ควายนี่
ออกเลย
ไม่ได้แดก
ตุ้งแช่
อ้าวมึงให้กูเข้ามาขี้แค่นี้เหรอไม่มี
ใช่
jump scare หน่อยเหรอเสียดายจัง
ให้ ให้เข้ามากดน้ำไง
เข้ามาเข้ามารักษาความสะอาด
แล้วก็เข้ามา นี่นี่เข้าเข้ามาแล้วก็อันนี้ออกหมดนะ ฮาเลยนะ
พอไม่ได้ละล็อกละถึงแม้จะเป็นสีฟ้าก็ตาม <laughs>
จ้าอี
โอ้ยแสบตา
เข้าต่อ
<laughs> เฮ้ยเข้าน้ำนี้ได้ปะเข้าได้ปะเฮ้ยจะ
เฮ้ย แมวแมวแมวเดี๋ยวโดนทัวร์ลง
ยิงไอ้เปรต
เฮ้ย กินกินอะไรกินอะไรกิน
บอกว่าต้องการดื่มน้ำซะหน่อย
เออ เอาน้ำเปล่าแล้วกันครับ
เอาครับ
อ้าวได้น้ำส้ม
อ่าน้ำส้ม
<laughs>
ไม่เอ้ยทำไมเอฟย
โอ้ย
ู
เออเลยเวลาแล้วกินไม่ได้เอากินไปแล้ว
ไอ้มีน้ำท่อมหรือเปล่านะไอสัตว์ไอ้ขูดอันที่สองเลยไอ้เหี้ยน้ำท่อมมันชัดเลย
<laughs>
น้ำส้มใส่ขวดสไปซ์
ไอ้เหี้ย
เออน้ำส้มใส่ผสมน้ำโค้กด้วยนี่สีแบบนี้
อ่านิ้วเหมือนเดิม โอเรวะโคโนโอจะอ่า
อ๋อ อ๋อมันเห็นป้ายโฆษณาหรือเปล่ามันก็เลยกินตาม มันไม่ใช่น้ำส้มเนี่ยเป็นน้ำชา
เออน้ำชาเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอจะ
วิชามันสีนั้นเหรอ
เออเนี่ยโอ
อ๋อโอเค
เนี่ยโอจะ
ชา
โอเคผมจักรู้จัก
อะไรเนี่ย
อันนี้เหมือนเดิม
พวกเออ ไป
ก็ ก็ ก็จิมังใช่ไหม
กัจจิมัง
อ่าอันนี้ที่สูบบุหรี่อ่าไปสูบไปสูบไปสูบ กลัวใจตัวละคร
ไอ้เหี้ยให้สูบให้สูบในแบบไอ้ closing area ไม่ไม่แบบไม่แบบสำลักควันตายไว้ไอ้เหี้ย
มันอาจจะชอบควันบุหรี่ก็ได้นะคนที่ดูดบุหรี่อะ
หรือว่า เออใช่ไหมก็อาจจะ
เฮ้ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีอ๋อไม่ใช่ควันบุหรี่ไอ้เหี้ย
เออ โอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ควันไอ้สัตว์
<laughs>
อ่านี่ใครบอกโอ้ย
ควันแม่งหมักหมมอะไอ้เหี้ยเออเออ ก็ถือว่า
คือถ้าคนต่อไปเข้ามาแล้วโอ้โหคุณใช้ยี่ห้อนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
คือคือเข้ามาห้องนี้แค่แค่วิ
กูก็ใช้อยู่เหมือนกันเลย
ฮ่า
เดียวก็รู้ว่ามึงสูบบุหรี่อะ
กูอยู่กูอยู่นี่แม่งทั้งวันเลย
ถ้ามันมาหลอกมึงข้างนอกมึงจะออกไปออกไปไม่ได้นะ
ไปแบบ
ไปละ
ถ้ามันแปะหน้าต่างแล้วก็มันจะขำไม่ออก
<laughs>
แล้วต้องไปไหนต่อนี่
มันบอกว่าให้มึงหาน้ำแดกให้มึงขี้แล้วก็ให้มึงสูบบุหรี่
ไปนี่อ่านเนี่ย
complete แล้ว
เออ
อ่ะครบ
ให้นะ
คอมพิวต์แล้ว
แล้ว
เกมจบยัง
มึงแค่รอรถไฟมาตอนเนี้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
เออเออ
นักศึกษาชวน
รถไฟมา
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อเสียงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กรุณายืนหลังเส้นเหลืองครับ
<laughs> อยู่ทางเส้นเหลือง
ว้าย
รถไฟออกมา
<laughs> อ่า
ไอ้เหี้ยรถไฟรถไฟ ดอท เจ พี จี สัตว์โคตรเก่า
ไปทำงานโอที
รถไฟรถไฟเจเปก
เออ
พี่เจ้าของไปไปตั้งแต่ไทยกบฏ
ไปประตูเปิด
เข้าถ้ามึงได้ยินเสียงเขาว่าอุ้มไม่นี่ไม่ใช่แล้วนะคนละคันแล้วนะมึงไปคันอื่นเลยนะ
うまい。
<chuckles>
<laughs>
เอ้ยแต่ไม่มีใครตายนะ
โอ้ย
เดี๋ยวมีคนมาช่วยอะ
ไม่ อยากจะ
นี่
โอเคเข้ามาแล้ว
ฝัน ดำดิ่งมันลงไป <chuckles>
กวกทันไหมเนี่ย
เออ
โอ้ยไม่มีใครเลยนะ
เดินไปโบกี้หน้าแล้วอูไม่อูไม่วิ่งวิ่งออกแล้วอ่ะกูโดนเลยอะ
ตอนนี้
ตอนนี้ฉันจะหาที่นั่งที่ชอบแล้วกันนะ
ที่นั่งที่ชอบ
อ่าอยู่ในขบวนที่สองอ่ะอยู่ที่มุมด้วย
โอ้โฮ ไอ้เหี้ย มันเข้ามาสุดท้ายเลย <chuckles>
อัตนาโนชินเซสึนาโคโคโรมิเอเตมัสโย
นี่
ในจิตใจ
นะ
เอื้อเฟื้อ
ที่
แก
เอื้อเฟื้อ
มีจิตใจที่
แกกู
ของเจ้า
เอื้อเฟื้อเสีย
ด้วย
<chuckles>
อันนี้คือพระเจ้าหรืออะไรนะหรือลัทธิอะไรสักอย่างนะ
นี่
นาทีอุเมโบชิอะ
ตัวตนของคนที่ไม่มีเพื่อน
โอ้ย
เอ้ยสมเป็นรถไฟญี่ปุ่น
นั่นน่ะสิ
อุ๊ยสี่หมื่น
เอ้ยไม่ใช่สี่หมื่น
คน อะไรอะ ดาวน์โหลดอ๋อ นี่มันแอปนี่หว่าเกม
สี่ร้อยล้านไหม
เกม
เกมอัปริ
เออสี่
อิโตรุน
สี่ล้านคน
คือโหลดมาเพื่อเจอผู้หญิงคนนี้สี่ล้านคนแหละน่าจะเป็นเกมที่น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ เออจริง แล้วนี่โบกี้ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
อุ๊ย อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ว่ามันให้ไปพอโบกี้ที่สองอะเมื่อกี้ตรงมุมอะ
อาเดินไปก็น่าจะถึงมั้ง
น่าจะ น่าน่าจะโบกี้ไลออน
โอ้
ไปเจอเป้าหมายแล้วเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย นี่บักคูบัง
โอเค
ไม่ใช่
มันก็เหี้ยแล้วไอ้สัส
<chuckles>
อันนี้น่าจะเป็น Hololive ป่ะ ไอ้ VTuber แน่นอนนะ
เออ ดูๆๆ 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 ๆ
เอ้ย เจ๊ครับ เอาประกันไหมครับเจ๊
She's on on the way right to the last ten เธอเธอน่าจะทำงานดึกก็เลยมาอยู่ขบวนสุดท้ายอะนะ แต่แล้วก็เจอเธอไปประจำด้วย ฉันคงจะปล่อยเธอไว้แบบนี้แหละนะไม่ไปยุ่งกับเธอ
ฉันเหนื่อย
กูเหนื่อยแล้วอะ
กูก็เหนื่อยเหมือนกัน
หวังว่าเธอจะ ไม่มีอะไรนะ
เจ๊เอาประกันไหมเจ๊เจ๊เจ๊
โอ้ย
อุ๊ย เจ๊สนใจประกันหรือเปล่า?
เออเอาประกันไหมเจ๊เอาประกันไหม
เจ๊เป็นโอ เจ๊เป็น
ทำไมเจ๊หัน
ครับ
โอแอลเหมือนกัน
แปลก ๆ
Office Lady
เอาประกันไหมครับ
เจ๊หน้าขาวจังนะ <chuckles>
อืม เฮ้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 
โอ้ยอย่าไปมองไอ้เหี้ยหน้าลอยสัตว์น่ากลัว
เฮ้
นั่นน่ะซีดมึงอ่ะไม่ใช่เหรอขบวนที่เท่าไหร่เนี่ยขบวนที่สองยัง
นั่นน่ะ อุ๊ย หันมามองด้วย
มาดู
ถ้าอย่างงี้เราต้องไปตาต่อตาฟันต่อฟันนั่งตรงข้ามเลย
เดี๋ยวนี้มันนั่งได้เหรอ
<chuckles>
เอาเหรอเจ๊
มาสิ
เอาเอาเปล่าเอาเปล่าประกันอะเอาเปล่า
เออเอาอะเจ๊ เออนั่งตรงข้ามเลย นั่งตรงข้ามเลยขาย
เอาประกันเปล่าเจ๊
จะได้ขายประกันได้ตลอดทาง
เดี๋ยวมึงอย่าลืมนะว่าเจ๊ก็เป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนกันนะเขาอาจจะขายประกันมึงกลับก็ได้แต่ไอ้เหี้ย
โถ่
โอ๊ย ย้ายที่เลยถ้างั้น
ไม่ ไม่กูนั่งใกล้เจ๊ อ้าว
เทคซีทใช่เหรอนี่ขบวนที่สองแล้วเหรอไป
ใช่
สองนับจากหลังเปล่า?
ไม่รู้มัน มัน
ไม่รู้ว่ะ
ก็มันให้มันเอ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยมะเร็งมะเร็งก่อนหน้า
ไอ้นี่คือบั๊กหรือแมลงเกาะหน้ากูเฉย
<laughs> บัก
อันนี้บั๊กไงปาย อุ๊ย
ๆแล้วแมลงนี้มันเป็นจักจั่นด้วยนะเนี่ย
จักรจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของหน้าร้อนว่ะเฟรม
หน้าหนี ว่ามันตกใจอ่ะกดต่อดิ ฮะ ไม่ใช่ว่าป้ายของผมเพิ่งผ่านมาแล้วเนี่ยเลยป้ายอะ
เอาไปแล้วทีนี้
อ๋อ
หรือว่าแค่ หรือว่าแค่มองผิดไป
ไปแล้วสถานีคิซารางิ
เจอกัน ในคิซารางิแล้วกันนะ
น่าจะไปถามใครเพื่อถามซะหน่อยว่าเป็นผ่านไปหรือยัง ใช่ไม่งั้นกูแตกแน่เดี๋ยว
ป้า ป้า
ป้าผมหลงทาง
ถามถามป้าดิ
ป้าครับ
เอ่อป้ารู้ไหมเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันรู้สิ
เออฉันเห็นฉันเห็นแหละว่าเกิดอะไรขึ้น เออก็เรื่องของมึงแล้วกันป้า
<laughs> ป้า
แต่ว่านั่นมันป้ายของผมนี่ ผมคงต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้านแล้วแหละ
เพลงนะเพลง
จริง
เชล
เออผมน่าจะไปถามแถวคนขับอะนะ
ได้
คนประกาศอะคนมาโมนาคุ อ่าเธอนี่นะใจดีจริงๆ แบบประชด เออฉันว่าเธอคงจะเหนื่อยจากการทำงานโอทีนะ คงว่าเธอไม่ได้
อืม
ดูจากตาเธอก็รู้แล้วรอยสักขนาดนั้น โอ้ไม่ไม่ได้โปรด อ่ะฉันจะให้คุณทำแบบนั้นไม่ได้อย่าไปถาม conductor อย่าไปถามอะไรนะผู้ประกาศ
กูจะไป
ผมจะไป
You can stay here and rest
อ่า คุณ คุณนั่งพักอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับ
นะคะไหมหรืออะไรวะ
ค่ะ อันนี้ผู้ชายบอกไง
อ๋อฮะ Will
เอ่อถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกได้นะ
ได้
อันนี้คือกูไม่เข้าใจด้วยกูต้องนั่งแยกแยะเองว่าใครไม่ควรจะพูดหรือว่ามันมันมีขึ้นวะหรือว่ามันจะมีบอกว่า
ใช่
dialogue เป็นของใครกดไปคุยอีกทีดิ
กูเริ่มกูเริ่มคนคนลุกกับป้าแล้ว
กดกดไปคุยอีกทีดิเผื่อ dialogue เรามันจะมีอะไรแปลกๆขึ้นมาเราได้รู้ไงเวลาแปล
มันเหมือนว่ามึงควรอยู่ที่นี่
อันนี้คือป้าพูดแสดงของเราจะมีสัญลักษณ์ข้างล่างโอเคเข้าใจแล้วไปไป
เฮ้ยแต่ประตูนี้เปิด แต่ก็ไม่มีอะไร
ก็มึงเปิดไว้เองไงเฮียเมื่อกี้
เออมันเปิดค้างได้ด้วย
เปิดแล้ว เปิดแล้วไม่ปิดด้วยปกตินะถ้าคนเยอะๆเขาปิดปะไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย stream Twitch กระตุกกับเพื่อนไปหนึ่งนะ ป้าย ไอ้กายหายไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ได้ยินไหม
ได้ยินฟึบๆเหมือนมีสัตว์ปีกอะไรกระพือปีกอยู่
อยู่ดูดิมิก
นี่มันสลาม
เกิดใหม่ทั้งทีเป็นยูโรริเมกุไปซะแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยแมคโดนัลด์ไอสัตว์น่ากลัวเฮียอย่าหันไป
<laughs>
ไม่ใช่ เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้
นั่นแหละกูได้ยินเหมือนกัน แต่กูเห็นหน้าแมคโดนัลด์
ถ้าเราไม่ไปเกมก็ไม่ดำเนินต่อ กูต้องไป
ใช่ต้องไป
น่ากลัวจัง แล้วเมื่อกี้จักรจันทร์มันอยู่ในรถไฟได้ยังไงกันนะ
มันมาแปะหน้าได้ยังไง
เฮ้ย
เมื่อกี้ใช่โคจิมะ
<chuckles> เฮ้ยอะไรอะ
ทางทางขวามึงอะ
เฮ้ย
โปสเตอร์ทางเออ
สวัสดีครับพี่โคจิมะ
อ๋อไม่ใช่โคจิมะ แต่หน้าคล้าย
เฮ้ย
ๆเอาละน่าจะเป็น
เฮ้ย
เอาละบอสไฟ
คุณผู้ดูแล
บอสไฟ
มา
ชักดาบออกมาเลย
โอ้ยมีเสียงจักรจันทร์อีกแล้ว
เนี่ยจักรจันทร์
นี่ไงจักรจันทร์บ่าวนี้นี่เอง
ลุง เอาประกันไหม
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
สเปนสวัสดีครับ
<laughs> เขาเขาไปเอาหน้าใครมาแปะวะแล้วก็ทำเป็นโมเดล
<chuckles>
นั่นน่ะสิน่าน่าจะเป็นทีมงานเอ่อหนีออกมาอย่างนั้นเหรอเสียงจักรจันทร์พวกมันหลุดออกมา
ตัวละคร ไหนวะ
ได้ยังไง
โอ้ยสติไม่น่า
อันนี้คือเสียงเราพูดนะมิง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 
<chuckles>
ใช่ครับผมกำลังรีบอยู่ครับเอ่อให้ช่วยหลบให้ผมหน่อยได้หรือเปล่า
ไม่ได้
หลุดออกมาอีกแล้วอย่างนั้นน่ะเอ่อพอดีผมไม่ค่อยมีอารมณ์นะอารมณ์ไม่ค่อยดีมิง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 ไม่ดีแล้วแบบนี้มันไม่ฟังผมเลยไม่ว่ามันจะเป็นอะไรอ่าน่าจะให้สิ่งที่มันต้องการไป
จริง
ที่เขาต้องการ
ต้องอะไรลุง
อุ้ย
ประกันป่ะ
หน้าแบบนี้ต้องการไม่กี่อ่ะ
กาวสักกระป๋อง <chuckles>
ว้าว
โหนี่ไงอ๋อเอาจักรจันทร์ไปคืนเหรอ
เอาไป
อ๋อบิสบิสมันหนีไป
อ่ะอ่ะ ทรี มีอีกเหรอ
อ๋อก็คือก็คือมีอีกต้องเก็บจักรจันทร์มาคืนให้ครบ
สัตว์เอ้ย เอามาเองทำหลุดเอง กูต้องหาให้มึง
ทำโดดเอง แล้วพูดอยู่คำเดียวด้วยไอ้สัตว์มันหนีไป
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรน่ะ
คือปิดประตูเหรอ
ปิดประตูปิดประตู
อ๋อ
น่าจะที่หน้าต่างป้าไปอ๋อไม่ใช่เงาสะท้อนธรรมดา
กูต้องกลับไปหาอีป้านั่นอีกแล้ว
ใช่กลับไปเถอะ
อืมหรือมันอยู่ตามทางเดินวะ
ก็น่าจะแถวกระจกนี่แหละ
อืม
เปิด YouTube ไหม
โอ้ย
<laughs> ไม่ทันทำอะไรทีเปิด YouTube ซะแล้ว
เล่นเกนชินซะจนชินยังไงล่ะเมื่อกี้น่าจะมีตอนที่เราโบกี้ไอ้ป้าน่าจะมีคนหนึ่งที่มาเกาะหน้าเราเนี่ยนี่ไง
ก่อนหน้าก่อนหน้าอีป้าอยู่ไหม
อ้าวไม่ใช่เงาไอ้เงานี่ไม่ทำชวนโอ้ย
ถ้าอยู่ตามพื้นกูไม่หาแล้วนะ ป้าเห็นจักรจันทร์ไหมป้า
อ๋อให้ฟังเสียงไอ้ป้าย
อ๋อ
พอมีเสียงจักรจั่นมันจะอยู่แถวนั้นเลย
กูร้อนนะ
มีรถไฟมันยังวิ่งอยู่ใช่ไหมบอกกูดี
ใช่ เนี่ยเลยป้ายมึงไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย กลัว นี่ไง
เนี่ย
โอ้โห มีกี่ตัววะ
เนี่ยมึงเริ่มเริ่มเดินหาจากตรงเนี้ยมาเรื่อย
ครบแล้วมั้ง
ตามกระจกไม่มีแล้วเนาะเมื่อกี้สำรวจหมดแล้ว
ๆอืมบอกกระจกไม่มีตอนนี้ต้องหาอะไรแบบนี้อย่างเดียวแล้ว ตัวนี้ก็มีเสียงบอกว่าเมื่อกี้กูไม่ได้กูไม่ได้ฟังนี่ไง ตัวเนี้ย
ครบยังวะ มันต้องการทรีไหมไม่รู้ว่ากู
สี่ตัวปะ เออ
ทรีเอสเคปอะไรไหม
เอาได้สิ แด
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนึกว่า
เอ้ย
เฮ้ยอะไรนี่
ใครยิ้มอยู่ไอ้สัส
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ทางดับเพลิงไอ้เหี้ย
โอ้โห
น่าจะได้แล้วน่าจะครบแล้วถ้ามันบอก
ป้า
กินไหมอ่ะ <laughs>
หึ
มันบอกว่ามีอะไรก็บอกได้นะถ้าจะให้ช่วย
เลมิน ป้าช่วยอะไรผมไม่ได้หรอก มีแต่ผมต้องช่วยตัวเอง
โอ้ยเมาหมดแล้ว
โทษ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 
ไม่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 
กูจะหันกล้องแบบ smooth
กูไม่ไหวจริงๆกับสามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยจะบอกเลยนะ
โอ้
<laughs> โอ้ยลุง เอามาให้แล้ว
น่าจะ
มึน
น่าจะครบแล้วแหละ เพราะมันบอกว่าหลบหนีไปสามตัวเนี่ยเมื่อกี้
อ่าวแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกตอนหาครบสามตัว
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกกูอ่านเป็นไอแปลว่ากูอ่านเป็นพวกมันที่จริงมันเป็นอาจจะเป็นเลขสามก็ได้
เมื่อกี้เห็นเป็นทรี
ไม่ใช่ เอออ่านเร็วๆไม่ไม่ไม่
นั่นไงในกล่องอ่ะจับมาให้หมดเลย
มิงมิงมิง
เอาไป
โอ้
มิงมิงพวกหลบไปสามตัว เอ่อให้ไปแล้ว I get feeling that he won't move อ่า ฉันเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะขยับอย่างนี้อะไรเนี่ย
เอาให้ไปแล้วเบอร์ สามแล้ว
สามตัวหนีไป
สามแล้ว เออ
มันอาจจะเออ
เฮ้ย
ประตูเปิด
มิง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 
ประตูเปิดใช่ไหมประตูเปิดใช่ไหม
สามตัวหนีไป เออใช่
หลบไป เฮ้ย
ลุง
มิงมิงมิงสามตัวหนีไป
เอาแล้ว
หรือว่า
ชาร์จเลย
ทำไง
มันหยิบ
ชาร์จเลย
ว่ามันหยิบได้ทีละตัวมันหยิบได้ทีละตัวเว้ย
วิ่งชนเลย เออไม่แน่นะ
อะไรนะ
ลองไปดูอีกรอบไหมมันอาจจะหยิบได้แค่ทีละตัว
มันหายไปแล้วเบอร์ มันหายไปแล้วว่า
อืม เดินไปเดินไปกูขอพักสายตาในการดูหน้าจอ เก้าสิบ เอฟ พี เอส ก่อน
ต้องให้ป้าช่วยดิเราไปคืนแล้วอ่ะป้าบอกว่ามีอะไรให้มาบอกนี่
ป้า ป้าไม่ช่วย อะไรอ่ะ กูเริ่มงอแงแล้วนะเกม ไอ้ลุง
วิ่งได้ไหมพุ่งพุ่งชนไอ้ลุงนั้นเลยเฮ้ยนั่นไม่ไม่อยู่แล้ว
อ้าวหายไปแล้ว อ๋ออ๋ออ๋ออ้าวอ้าว
อ๋อ
อยู่อยู่มันไม่โหลดไม่โหลดไม่โหลด
อ้าวยังอยู่
ทำไงอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ลุงอาจจะเหนื่อยแล้วก็ไปนั่งอยู่ก็ได้แล้วพอเห็นหน้ามันลุกขึ้นมาต่อ
นั่งขึ้นมายืนต่อ
เออ สามตัวหนีไปมิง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 
<laughs> เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อมันบินอยู่ข้างนอกแมลงบินชน เลอมันบินชนได้ด้วยเลยรถขับเร็วนั่นน่ะหรือว่ามันจอดอยู่แล้วเนี่ย อ๋อรถมันจอดอยู่ที่มีเสียงปึ้งๆอ่ะแล้วมันถามไอ้ป้าว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะป้าเห็นปะ ใช่ไหมจอดอยู่ปะ
อืม กูมาดูแล้วกูโมโหลุงตอนนี้
มึงต้องทำให้ลุงหลับลุงตื่นก่อนหรือเปล่าเหมือนคาร์บิคอนที่ขวางทางอ่ะ
อ๋อเออมีคุยไหม
มิบมิบมิบสามตัวหนีไป ก็เหมือนเดิมก็คือยังไม่ครบเว้ยยังไม่ครบ
เอ้ย ครบแล้วครบแล้วเอามาให้สามแล้ว
มันพูดประโยคมันพูดประโยคเดิมเลยเมื่อกี้
เออ
มันยังไม่ครบ
ในสถานีครับ ช่วยด้วยครับ
ตะโกนเรียกเลยตะโกนเรียก
มีผลักลุงไหมมีกดอะไรผลักลุงไหม
มีแทงไหมมีฆ่าลุงไหม
<laughs>
<laughs>
ดู YouTube แม่งในสัตว์
โอ้ยลองหาในแท็บบอลอีกทีไหม
มันจะมึนเอานะนะ เออ
เฮ้ยข้างล่าง
นี่เจอแล้วครบแล้ว
สามตัวหนีไป
มิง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 
<laughs>
แต่กูเก็บไม้มึงสามแล้วงั้น สามตัวหนีไป เหนื่อยมึงจริงๆไอ้สัตว์ลุง
อ่ะไปแล้ว
นาย
ลุงบอกคาร์บิคอนจอยยัวทีมปาร์ตี้
มาดูหน้านายหน่อย โอ้โหนี่มันนี่นี่นี่
เออ นี่
โอ้ย
เอ้ย
ครับ
อะไรอะ แต่แกต้องการอะไร
คุณต้องการอะไร
เอ่อผมต้องการอะไรเหรอ อ่าอยากให้หยุดป้ายหน้าหน่อยครับ
นี่ยังวิ่งอยู่
จะได้ไหม เอ่อคุณลุงไม่ได้หยุดป้ายเมื่อกี้นะครับที่ผ่านมา โอ้อย่างนั้นเหรอเอ่อสงสัยคงจะเหม่อไปนิดนึงอะนะ
โอ้ ไม่นิดนะลุง <chuckles> หลับเปล่าเนี่ย
ขอโทษด้วยแล้วกันนะสำหรับความไม่สะดวกนะ
เฮ้ย
เอ่อเออเดี๋ยวกดเร็วจัง
อ่ะโอ้โห
เอ่อได้โปรดเอ่อเมื่อกี้มันบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยจัดการเรื่องเมื่อกี้ให้นะแล้วก็บอกข้อมูลติดต่อไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกัน
เฮ้ยไม่ให้ แค่นี้เหรอลุง ลุง โอ้ย
ภาพตัดละ ตัดไปที่อยู่ในห้องนอนพักลุงอะแล้วแบบเรียบร้อยแล้ว เออ
แล้วก็ลุงสูบบุหรี่อยู่แล้ว เออ ตื่นแล้วเหรอ
อืม
<chuckles>
ไม่มีเวลามากรอกใบคำร้องต่อสถานีซะด้วยสิ แค่รู้สึกสบายใจที่มันไม่ได้เกิดเรื่องอะไรร้ายแรง อ่าอยากจะผ่านเวลานี้ไปเร็วจังเลยนะ อ่าไม่อยากคิดถึงเรื่องทำงานพวกนี้เลย
แล้วก็โผล่มาต้องแช่ แต่ไม่น่าจะเป็นอะไรโง่ๆไปนั้นนะ
ฉันกำลัง ชีวิตของฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะ